และในช่วงนี้ค่ะมาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบวันที่ผ่านมาที่เทศบาลนครขอนแก่นนะคะในช่วงเทศบาลบ้านเฮาค่ะ นางออนอนงแสวงการรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นพร้อมด้วยปลัดเทศบาลหัวหน้าส่วนการงานเดินทางเข้าพบนายมานิตวัฒนเสนผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเพื่อมอบกระเช้าของขวัญและขอพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2552 เพื่อความเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่นซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวอวยพรปีใหม่โดยขอให้คณะผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่นจงมีแต่ความสุขความเจริญปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถให้บริการประชาชนอย่างใกล้ชิดสำหรับจังหวัดขอนแก่นและเทศบาลนครขอนแก่นซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐบาลที่ให้การบริการกับประชาชนเช่นเดียวกันจังหวัดพร้อมให้การสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างเต็มที่จากนั้นคณะผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่นได้มอบกระเช้าของขวัญให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดและปลัดจังหวัดขอนแก่นพร้อมทั้งนายเรืองชัยตราชูประธานสภาเทศบาลนครขอนแก่นตามลำดับ เมื่อวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมาที่โรงเรียนบ้านหนองตาไก้ตลาดหนองแกเทศบาลหนองแกได้จัดงานเทศบาลเคลื่อนที่ครั้งที่ 1 ประจำปี 2552 และงานวันปีใหม่ประจำปี 2552 โดยมีนายเกรียงศักดิ์วิริยะอาชานายกเทศมนตรีตำบลหนองแกเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ครั้งที่ 1 ประจำปี 2552 และงานวันปีใหม่ประจำปี 2552 วัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้รับบริการอย่างทั่วถึงส่งเสริมให้ชุมชนเทศบาลมีความเข้มแข็งทุกๆด้านสร้างจิตสำนึกและรวมเครือข่ายในการให้บริการร่วมกันอย่างเป็นบูรณาการสนองตอบความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงและในโอกาสนี้ทางเทศบาลหนองแกจึงได้จัดงานวันขึ้นปีใหม่เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยซึ่งกิจกรรมได้จัดให้มีการตรวจสุขภาพบริการตัดผมเสริมสวยฟรีการนำขยะเหลือใช้มาแลกไข่ไก่และแจกของขวัญของรางวัลอีกมากมายให้กับประชาชนที่มาร่วมงานตลอดจนการแสดงของเด็กนักเรียนอนุบาลโรงเรียนเทศบาลหนองแกบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน